มาต่อกันเลยครับ ตอนที่ 4 อสูรกลืนฟ้า ข้านำผลึกนี่มาแลกเป็น10,000เหรียญทองหรือนางเลือดอสูรที่แข็งแกร่งฝ่ากิเลนไฟมาก็ได้ ว่ายังไงนะ 10,000เหรียญทองหรือเจ้าจะบ้าหรือเปล่า แล้วเจ้าพูดอะไรออกมาสัตว์อสูรอย่างกิเลนไฟหายากยิ่งฝ่าอะไร แล้วเจ้าอยากได้สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งฝ่ามัน ใครที่ไหนจะบ้าเอามาแลกผลึกกระจอกกระจอกของเจ้ากัน คิดว่าข้าโง่นักหรือไงไอ้คนเจ้าเล่ห์ ใครก็ได้เอาไอ้หมอนี่ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อนสิ แกบังอาจล่วงเกินน้องหวังเซียนสินะ แกนี่มันคนเลวจริงๆ ข้าคำนวณผิดพลาดงั้นหรือ เฮ้ออกไปข้างนอกได้แล้วไอ้หนุ่ม พวกแกไม่มีสิทธิ์มาไล่ข้าออกไป ไปตามหัวหน้าของพวกแกมาซะ มีปัญหาอะไรกันรึ ผู้จัดการหลีต้าไห่ เด็กหนุ่มเจ้าเล่ห์จะเอาผลึกหินดาดมาขายน่ะสิ ข้าจึงจำเป็นต้องไล่เจ้าหนุ่มนี่ออกไปจากร้านของเรา หวังเซียนเป็นคนจากตระกูลหวังซึ่งเป็นตระกูลที่มีอำนาจ ทำให้เธอชอบใช้อำนาจเกินความจำเป็น ทำให้แขกหลายคนไม่พอใจ ซึ่งการทางการค้าจำเป็นต้องใจเย็นฝ่านี้ไม่ใช่หรือ น้องชายข้าขอดูผลึกของเจ้าหน่อยสิ ถ้าเป็นตามที่เธอพูดเจ้าได้ปลิวออกจากร้านแน่ หินนี่มันแค่สิ่งไร้ค่างั้นรึ พ่อหนุ่มเจ้าคิดอะไรอยู่ เอาเขาออกไป เขาไม่มีทางมีของมีค่าแน่นอน เข้ามาใกล้ฝ่านี้ เสี่ยงดวงเลยละกันว่ามันคือผลึกสมบัติล้ำค่าหรือเป็นแค่หินไร้ค่า ทำไมต้องทำเป็นลักๆล่อๆด้วยนะ เจ้าจะทำให้มันเป็นความลับทำไมกัน สุดท้ายมันก็แค่ขยะไร้ค่า สุดท้ายความจริงก็จะเปิดเผย นี่มันผลึกโลหิต มันคือผลึกที่หาได้เฉพาะในเมืองที่อันตรายมากๆเท่านั้น ตระกูลหวังแค่ครอบครองสมบัติที่มีส่วนผสมของผลึกนี้แค่เล็กน้อย ก็ทำให้พวกเขากลายเป็นตระกูลใหญ่ การประมูลครั้งก่อนมีคนนำผลึกโลหิตขนาดเท้าเท่าปลายเล็บยังขายได้ไม่ต่ำกว่า500,000เหรียญทอง ทำไมเขาทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไหนว่าเป็นแค่หินดาดๆไง ข้าพูดถูกหรือเปล่า มันก็แค่หินไร้ค่า รู้หรือเปล่าเขาตั้งราคาหินนั้นไว้สูงมาก เขามันคนบ้าชัดๆ เธอไม่รู้จักผลึกนี่งั้นรึ ช่างมันก่อน ข้าจะลักซื้อหินนี่ไว้เอง ข้าต้องได้ส่วนแบ่งมหาศาลแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า มันก็แค่หินดาดาดสินะ งั้นข้าต้องขอตัวก่อนละ ถูกต้อง แกน่ะควรออกไปตั้งนานแล้ว บอกไว้เลยนะ ทีหลังอย่าได้เสนอหน้าเข้ามาที่นี่อีกรู้ตัวไว้ด้วย ช้าก่อน ความแข็งแกร่งของคุณลีสุดยอดมาก ไม่มีทางหนีพ้นหรอก แกบังอาจมากที่มาหลอกขายขยะไร้ค่าให้กับร้านของเรา ฟึก เจ้าพูดแบบนี้กับแขกของเราได้ยังไงกัน เสียมารยาทที่สุด นี่มันบ้าอะไร เจ้าอยากตายหรือไง เจ้าบังอาจมากนะที่มาทำร้ายข้าแบบนี้ ฮึ ที่ข้าทำแบบนี้เพื่อเป็นการสอนเจ้าจงให้เกียรติลูกค้ามากกว่านี้ รู้ไว้ซะว่าลูกค้าคือผู้มีพระคุณของร้านนี้ จากสิ่งที่เจ้าทำข้าไม่ฆ่าเจ้าก็เป็นบุญของเจ้าแล้ว ไม่คิดเลยว่าคุณลีจะเป็นคนที่ใจถึงแบบนี้ อย่าถือสาเลยนะพ่อหนุ่มน้อย พวกข้าได้ไล่นางออกแล้ว สิ่งที่ทำให้เจ้ารำคาญใจไม่อยู่อีกแล้วล่ะ นางก็แค่คนโง่คนหนึ่ง คือดีจริงๆที่ข้าอยู่ที่นั่นพอดี เจ้านำผลึกนี่มาขายให้พวกเราสินะ เจ้าบอกสิ่งที่ต้องการมาได้เลย ข้ายินดีจะนำทุกสิ่งมาให้อย่างเร็วที่สุด ขอบคุณเพจผู้แปลแปลโง่ๆด้วยนะครับ ต่อกันเลยตอนที่5 อสูรกลืนฟ้าตอนที่5 คงมีแต่ศาลาคลังสมบัติเท่านั้นสินะที่จะซื้อผลึกนี้ได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ ข้าไม่ปล่อยให้แกรอดไปได้แน่ ข้าขอแลกผลึกนี่กับ500,000เหรียญทอง กับเลือดอสูรเป็นไป ขอเป็นเลือดอสูรของที่ดีที่สุดของที่นี่ พ่อหนุ่มเจ้าเป็นหมอโอสถทิพย์สินะ จริงด้วยสิ คนที่ใช้เลือดอสูรมีแต่หมอโอสถทิพย์เท่านั้น และนี่คืออาชีพระดับสูง ข้าจะนำไปมอบให้อาจารย์ของข้าน่ะ เป็นแบบนี้เองสินะ ข้าไม่แปลกใจเลย ข้าไม่แปลกใจแล้วล่ะว่าทำไมเจ้าถึงมีผลึกนี่ได้ ต้าให้เลิกพูดได้แล้ว ไปเอาเลือดอสูรที่ดีที่สุดจากคลังสินค้ามาให้เขาเดี๋ยวนี้ รับทราบแล้วขอรับ นี่คือชาดัง ปื้อวี่มันเป็นเหมือนยาชูกำลัง ข้ารู้สึกถึงพลังที่เอ่อล้นออกมาเลยล่ะ มาแล้วขอรับขวดทับทิมโลหิตคือเลือดของกิเลนโลหิต ส่วนขวดคริสตัลคือเลือดของอสูรผลึกฟ้า แม้ทั้งสองขวดนี้จะไม่ใช่เลือดของสัตว์อสูรที่สูงมากนัก แต่มันก็เป็นสัตว์หายาก และนี่คือตั๋วเงินของท่าน แค่นี้เองงั้นรึ ข้านึกว่าที่นี่จะมีเลือดอสูรที่ดีฝ่านี้เสียอีก น่าผิดหวังจริงๆ ทั้งสองขวดนี้เป็นแค่ของกำนัลจากพวกเราเท่านั้น ส่วนเลือดอสูรของท่านจริงๆ คือเลือดอสูรโบราณที่เก็บไว้คนละที่กัน เลือดอสูรโบราณ สุดยอดจิตใจของข้าสั่นไปหมด เลือดอสูรโบราณเป็นสิ่งที่ล้ำค่าอย่างมาก ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เลือดของสัตว์อสูรโบราณเลย ข้าแค่หวังว่าจะได้สิ่งที่เหนือฝ่าทั้งสองขวดนี้เพียงหนึ่งระดับเท่านั้น ข้าจะรีบนำมาให้อย่างเร็วที่สุด ช่วยรอข้าอยู่ที่นี่สักประเดี๋ยวนะขอรับ ไม่ต้องกังวลวันนี้ข้าไม่มีธุระที่ไหนแล้ว ขอบพระคุณมากขอรับ ไม่มีคนแล้วสินะ ข้าลองดื่มอันนี้ก่อนละกัน พลังมันเอ่อล้นออกมาแล้ว ยอก ข้าเข้าใจแล้วล่ะ วิชากลืนกินนภาคือการนำพลังของสัตว์อสูรมาเป็นพลังของตัวเองสินะ พลังรุนแรงเหลือเกิน รู้สึกเหมือนว่าร่างกายจะแหลกเป็นเสี่ยงๆ ถ้าเป็นเลือดสัตว์อสูรโบราณข้าจะเป็นยังไงกันนะ ตูม ใครเป็นคนให้วิชานี้กับข้ากันนะ กายดั้งเดิมมันคือกายศักดิ์สิทธิ์ประเภทใดกัน ที่ข้าเคยได้ยินคือกายแห่งสวรรค์ กายแห่งสงคราม และกายแห่งราชัน ทุกกายจะมีความแข็งแกร่งที่ต่างกัน แต่กายดั้งเดิมข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ข้าอยากรู้จักกับคนที่มอบวิชานี้ให้กับข้า ข้าอยากรู้จักวิชานี้มาก ข้าอยากรู้จักวิชานี่มากกว่านี้ เขาคือผู้มีพระคุณที่สุดในชีวิตของข้า คัมภีร์วิทยายุทธกำปั้นดาวตก นี่คือวิทยายุทธระดับไหนกัน ขอบคุณเพจแปลโง่ๆด้วยนะครับ